ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังธรรมะเรื่องคบคนชวนให้ถึงธรรม โดยสมณะซาบซึ้งสิริเตโช ได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้
วันนี้เราลองฟัง อังคุลิมานสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม มีสั้นๆนะมีข้อความสั้นๆ เอาดึงมาเฉพาะข้อความสั้นๆพวกเราลองฟังดู มีพูดถึงว่า จงคบสัตตบุรุษ ผู้ชวนให้ถึงธรรม จงคบสัตตบุรุษ ผู้ชวนให้ถึงธรรม หมายความว่าไง เอาแค่ประโยคเดียว หมายความว่าไง จงชวนเอ้ย จงคบสัตตบุรุษ ผู้ชวนให้ถึงธรรม สัตตบุรุษคืออะไร เออปกติถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยสัตตบุรุษ ต้องรู้เลย ต้องหมายถึงผู้ที่ ง่ายที่สุดคือ คนดีนะง่ายที่สุดแล้ว <laughs> แต่แต่คนดีเฉยๆเนี่ยมันไม่พอเพราะถ้าถ้าเราบอกคนดีเฉยๆเนี่ยนะโดยทั่วไปเนี่ยคำว่าคนดีคนดี เป็นยังไง ที่ที่ที่โดยทั่วไปเขาบอกว่าคนดีเนี่ยเขามักหมายความว่ายังไง เอาเอาเอามีน้ำใจเอาอะไรอีก เอาเงินมาแจก <laughs> คนดีบางทีมีของอะไรมาให้เราก็เออคนเนี้ยดีนะ ใช่ไหมล่ะคือดีเนี่ยโดยทั่วไปโอ้โห มันยังไงก็ได้มันกว้างเหลือเกิน จนกระทั่งไม่มีจุดอะไรที่จะ มา ตัดรอบหรือว่ามาตัดสินได้ ว่าไอ้ดีๆเนี่ยมันควรจะมีอย่างน้อยๆ มีมาตรฐานอะไรที่แยกแยะ แต่จริงๆสำหรับพระพุทธเจ้านี่ท่านมีชัดเจนนะ อย่างเช่นเราในพระไตรปิฎกเนี่ย ถ้าใช้คำว่าสัตตบุรุษ มีความหมายเลย ว่าจะต้องหมายถึงคนที่มีสัมมาทิฏฐิ คือดีก็ไม่ว่าแหละแต่ต้องดีแบบสัมมาทิฏฐิ คือมีตรงนี้เลยกำกับเลย เพราะฉะนั้นถ้ามิจฉาทิฏฐิ ถือว่าไม่ดี ต่อให้อะไรอ่ะเรียนสูงเรียนจบเป็นอะไรอ่ะมาจากนอก เออ จะเป็น ด็อกเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าสมมุติยังมิจฉาทิฏฐิถือว่า ไม่ใช่สัตบุรุษหรือไม่ใช่คนที่ดีจริงๆอย่างของพระพุทธศาสนา แต่มายังเคยพูดถึงเนี่ยตอนนี้เขามีพูดสองเรื่องที่ ฮือฮาอยู่ สองสาม วันเนี่ย เรื่องอะไร ข่าวอะข่าว เรื่องเรื่องหวยเอากับเรื่อง เอาเรื่องกฎหมายเล่าอะนะ เรื่องโฆษณาเล่า เอาง่ายๆเรื่องหวยอะอาตมาก็เคยพูดถึงว่า เอ๊ะแค่นี้มันคิดกันไม่ได้หรือไงเนี่ย เรื่องหวยเนี่ย อ่าเอาง่ายที่สุดเนี่ยถามว่ารู้หรือไม่รู้หรือว่าหวยเนี่ยมัน มันดีหรือว่าไม่ดี ก็ส่วนใหญ่ก็ตอบได้ว่าไม่ดีใช่ไหมเอาก็พอรู้อยู่อะแต่แล้วทำไมยังทำอ่ะ ทำไมยังยังยังมีอีก อ่าเดี๋ยวก็อ้างว่า อ่ามีหวยบนดินเพื่อที่จะปราบหวยใต้ดิน อ้าว พูดง่ายๆเออเอาของไม่ดีเนี่ยนะ อ่าเอาของไม่ดีเนี่ยมาปราบของไม่ดี โดยที่ให้ไม่ดียิ่งกว่าใช่ไหม <laughs> คือจะปราบของไม่ดีเนี่ยโดยใช้ของไม่ดี เป็นยังไงอ่ะก็คือต้องเลวกว่าเหรอ อาตมายังนึกอยู่เออมันแปลกๆนะเขาเขาคิดยังไงของเขาอ่ะ ปกติ เราจะปราบอะไรไม่ดีเนี่ยจะปราบยังไง เออมันก็ต้องเอาความดีใช่ไหมไปชนะความชั่วหรืออะไรเนี่ยผู้เจ้าท่านก็สอนไว้ เออไม่ใช่เอาไม่ดีไปปราบไม่ดีแล้วพอเอาไม่ดีไปปราบไม่ดีก็คือไง ก็คือ เออไม่ดียิ่งกว่าเหรอถึงบอกว่าไม่ใช่ นะพระพุทธเจ้าก็ไม่ไม่เคยสอนอย่างนั้นเลย มันก็มีแต่เอาความดีชนะความชั่วก็มีแต่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะปราบหวยใต้ดิน ก็ต้อง ฮะอ่าปราบคือไม่ไม่มีเหรออ่าอ้าวปราบคือไม่มีแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ เอาเดี๋ยวสิคนเล่นหวยเพราะอะไร อ่าที่อยากรวยเพราะอะไร เพราะไม่พอเหรอ ถ้าถ้าเขาพูดภาษาธรรมดาก็บอกว่าจนใช่ไหม ก็เลยอยากรวยใช่ไหม แต่จริงไหมล่ะเดี๋ยวว่าคนจนเนี่ยซื้อหวยเท่านั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่จริงอีกล่ะบางคนอ่ะก็ พอมีพอกินแล้วก็รวยพอสมควรอยู่แล้วก็ยังจะซื้อ คือคือตรงเนี้ยกำลังจะบอกให้ฟังว่า วิธีการแก้ของเขาเนี่ยมันไม่ถูกอ่ะมันมิจฉาทิฏฐิอ่ะ คือมันคิดไม่ถูกต้องอาตมายังนึกว่าเอ๊ะ บางทีก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอยู่ในบ้านเมืองอยู่ในอะไรเงี้ยเอ๊ะเขาคิดยังไงเขานะ เขาเขา เขาแก้กันยังไงเนี่ย <laughs> ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเขาแก้ยังไงอ่ะ วิธีการแก้นะยังสงสัยสงสัยอยู่ว่าเออเขาแก้ยังไงของเขา เอาถ้าคนเนี่ยอ้างว่าอ้างว่า คนจน ก็เลย เล่นหวย อ่าก็เลยถามว่าเอาละถ้าคนจนเล่นหวย หวยเนี่ยมันก็ต้องมีคนถูกแล้วก็มีคนเสียใช่ไหม เออ เอาอย่างหวยที่เขาออกเนี่ยที่ออกอยู่ทุกวันเนี่ย อาตมาก็ไม่รู้นะว่ามีกี่รางวัล แต่แน่ใจว่าหวยงวดหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยสมมุติว่ามีสักประมาณเท่าไหร่คนเนี่ย ไอ้กี่ใบอ่ะไอ้ฉลากที่เขาพิมพ์ขึ้นมาเป็นล้านๆเลยใช่ไหม อาตมาก็ไม่รู้นะ รู้สึกเออเป็นเป็นหลายล้านใบเลยล่ะอ้าวเสร็จแล้วสมมุติเขาพิมพ์มาเป็นล้านเนี่ย ถูกจะสักกี่คนเอาหมายถึงรางวัลที่จะให้คนเนี่ย สักกี่คน พันคนเลยเอา พันคนถึงไหม ให้สักพันคนจะถึงไหม หมายถึงว่ารางวัลที่หนึ่งมีกี่รางวัล รางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลใช่ไหมรางวัลที่สองกี่รางวัล อ่ารางวัลที่สามกี่รางวัล อ่า แล้วไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้เลขท้ายสองตัวสามตัวอีกใช่ไหม อ่า สมมุติว่ามันจะสักกี่รางวัลล่ะ เอาตีซะให้ให้ให้คุณลองมองลองมั่วที <laughs> ได้สักเท่าไหร่เอา เอาอาตมาให้พันหนึ่งเลยเอา ใช่ไหมแต่คิดดูสิ พิมพ์หวยมาเป็นล้านล้านใบ เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องไม่ได้เนี่ยคือก็คนจนใช่ไหมเขาบอกว่าคนจนซื้อเนี่ย อ่าช่วยช่วยคนจนไง เพราะฉะนั้นคนจนเนี่ยเป็นล้านคน เสร็จแล้วมาซื้อหวยเนี่ยไอ้ที่ถูกเนี่ยมีสักกี่คน เอาให้พันคน โอ้โหเพราะฉะนั้นแต่ละงวดแต่ละงวดเท่ากับเพิ่มความจน ให้กับคนจนมากขึ้นเป็นล้านล้านคนถูกต้องไหม เราบอกเอ๊ะแล้วมันแก้ยังไงเนี่ย ไม่ได้แก้เลยนะส่วนทำให้ไอ้คนที่ถูกรางวัลแล้วรวยขึ้นได้เนี่ยจะเลขท้ายสองตัวก็เอามันก็หมายถึงมันก็รวยขึ้นมานิดนึง แต่สักพันคนนั่นแหละไอ้ที่รวยในงวดหนึ่งงวดหนึ่งถูกต้องไหม ในงวดหนึ่งอ่ะสมมติว่ารวยได้สักพันคน อ้าว แต่ ไอ้ที่จนเพิ่มขึ้น มันเป็นล้านคน ทุกงวดไปด้วย ถูกต้องไหมทุกงวดไปด้วย เพราะฉะนั้นเอ๊ะเขาคิดยังไงเนี่ย แล้วบอกเอ๊ะเขาคิดกันเป็นไหมเนี่ย มันไม่เป็นเลย อาตมาถึงบอกไม่ถูกต้องเลยเอ๊ะทำไมแค่นี้เขาคิดกันไม่ได้อะ อยากได้ตังเข้าคลังเอาเอาเข้ามาทำไมเอาตังเข้ามาทำไมเอาเอาตังเข้าคลังมาทำไม เอาเพื่อที่จะเอามามามาดูแลราษฎรประชาชนใช่ไหม ก็เพราะว่าประชาชนยังต้องจนใช่ไหมยังต้องช่วยเหลืออยู่ใช่ไหม แต่ทุกงวดเนี่ยเพิ่มความจนให้กับประชาชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเงินเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย เพราะว่าเงินเนี่ยได้มาก็ทำให้คนจนขึ้นอ้อ ให้เขาเนี่ยนะทำให้ให้เขาจนขึ้นนะแล้วก็เอาเงินเนี่ยนะ มาช่วยเขาใหม่อีกเหรอ โดยที่ให้เขาจนก่อนให้เขาจนเพิ่มขึ้นก่อนแล้วก็มาช่วยเขาอีก เอ๊ะมันมันฉลาดหรือว่ามันโง่นะถ้าพูดตรงๆแล้วอ่ะ ไม่ถูกเลยอาตมาถึงบอกจะไปถูกได้ยังไงอ่ะ ถึงบอกเอ๊ะคิดแล้วมันยังไงอยู่นะยังนึกอยู่เอ๊ะ เขาคิดกันยังไง อาตมายังบอกว่าเอ๊ะมันไม่น่ายากเลยไอ้ที่อาตมาพูดให้คุณพวกคุณฟังเนี่ยอาตมาว่าพวกคุณก็พอคิดได้อยู่ มันไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยอัตราส่วนเนี่ยมันก็ชัดเจนขนาดว่าไม่ค่อยไปรู้เรื่องเขาสักเท่าไหร่นะว่าเขาจะถูกกี่รางวัลไอ้หวยพิมพ์มากี่ฉบับ แต่อันนี้แหละที่ที่พูดมาถึงตรงนี้ก็เพื่อที่จะ มา ให้คำตอบคำว่าสัตตบุรุษ ว่าต้องเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ถ้าเป็นอสัตตบุรุษ ก็คือพวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ยถึงแก้ปัญหาในโลกนี้ไม่ได้ มีแต่สร้างปัญหามีแต่สร้างเพศภัยสร้างอุปสรรคให้เกิดขึ้นกับคนในโลกนี้ ไม่ได้ช่วยแก้ แต่ยิ่งเพิ่มความสับสนความวุ่นวายความเดือดร้อนให้กับคนมากขึ้น เสร็จแล้วเป็นยังไงคราวนี้ เอ่อบอกว่าจงคบสัตบุรุษผู้ชวนให้ถึงธรรม มีเหมือนกันที่เราบอกว่าเออคนเนี้ยดี หรือว่ามีสัมมาทิฏฐิแล้ว แต่ ไม่อยากยุ่งกับใคร <laughs> ไม่อยากยุ่งกับใครเอาอันนี้นะแม้แต่อาตมาเชื่อว่าพวกเรา จำนวนไม่น้อยอ่ะรวมทั้งอาตมาด้วย อย่างเช่นเนี่ยบอกตรงๆนะ วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าพ่อท่านไม่พูดออกมา <laughs> จะไปกันหรือเปล่า บางทีไม่ไปนะ รู้สึกมันเหนื่อยเปล่ามัน อะไรอ่ะ มันยุ่งมัน ช่วยไปก็แค่นั้นน่ะใช่ไหม ไม่เห็นจะ เปลี่ยนแปลงไม่เห็นจะอะไรดีขึ้นเท่าไหร่เลย ถ้า ถ้าถ้าเอาแบบ กิเลสใจเราเองเนี่ย หรือหรือช่วยเราก็พูดพูดบอกบอกไปนะ แต่ถ้าจะให้เราเหน็ดเหนื่อยต้องไปช่วยเองจริงๆบางทีไม่ไปอ่ะไม่รู้จะไปทำไม เพราะว่ารู้ว่ามันแก้ไม่ค่อยได้หรอก <laughs> ใช่ไหมก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากที่จะไปยุ่งย่ามอะไรด้วย ตรงนี้แหละ ที่จะมายกตัวอย่างของจริงเพื่อที่จะบอกว่าคนที่เป็นสัตตบุรุษแล้วชวนให้ถึงธรรมเนี่ยคำว่าถึงธรรมหมายถึงว่า ถึงธรรมะจริงๆถึง อะไรอ่ะ เป็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นผลงานเป็นการปฏิบัติจริงๆไม่ใช่แค่แค่รู้ รู้ว่าอะไรดี อ่าพระท่านเทศว่ายังไงนะ กินเหล้าก็ดี สูบบุหรี่ก็ดีนั่นไง ฮะไม่รู้เคยได้ยินบ้างไหม อะไรอีก เอาเอาศีลห้าข้ออ่ะ ฆ่าสัตว์ก็ดีแล้วอะไรอีก เอาขโมยก็ดี <laughs> เอาศีลข้อสามใช่ไหมเอาข้อสี่ข้อห้าอะไรเงี้ยก็ดี คืออาตมาจะบอกใช้ไม่ค่อยถูกนะอย่าเอาคำว่าก็ดีมาเลย <laughs> ที่จริงมันควรจะใช้คำว่าก็ตาม เหมือนกับบางทีอย่างมรรคองค์แปดเนี่ยอะไร เอาข้อที่หนึ่ง สัมมาทิฏฐิคือ คืออะไร สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ อ่า ความเห็นชอบเป็นไงอะไรที่ชอบชอบนะ <laughs> เห็นด้วยทั้งนั้นแหละอะไรที่ชอบชอบอะไรที่ไม่ชอบก็ ไม่เห็นด้วย มันไม่ใช่นะ เอาบางคนนี่จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากไปหาว่าเขาโง่นะแต่เขาคิดไปแบบซื่อๆนะตามภาษาไปอย่างนั้นน่ะ เหมือนไอ้ที่ตะกี้เนี่ยที่บอกถึงว่าพระท่านเทศว่าเอ้า เอาไม่ลักขโมยก็ดีอะไรต่ออะไรก็ดีก็ดีก็ดีอะไรอย่างเงี้ย คือคือมันควรจะเปลี่ยนภาษาให้มันชัดเจนให้มันถูกต้องเพราะจริงๆเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะไม่ดี <laughs> ไม่ใช่ก็ดี คือจริงๆไอ้คำว่าก็ดีอ่ะใช้คำว่าก็ตาม เออคนก็ ไม่ไม่มีโอกาสเข้าใจผิด ไม่มีโอกาสคิดผิด เอาเหมือนกันอันนั้นแวะไปตรงนั้นน่ะนะ <laughs> แต่เพื่อที่จะมาให้พวกเราเนี่ย ชัดเจนว่าใน พระธรรมบทนี้บอกว่าจงคบสัตบุรุษผู้ชวนให้ถึงธรรม เพราะฉะนั้นเราจะต้องคบคบก็คือ คบนี่ก็คือเอาเข้าไป พูดคุยเข้าไป อะไรอ่ะ ทำงานด้วยเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปใกล้ชิดอย่างเงี้ย คือการคบหาหรือว่าคบคุ้นกัน นะคบคุ้นกับใครคนที่จะดึงเรา หรือว่าช่วยเราให้เราเนี่ย เจริญขึ้นในทางธรรมะ หรือเจริญขึ้นในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ให้ถึงจิต ให้ถึงพฤติกรรม เนี่ยจะต้องเจอคนอย่างนั้นเพราะมีเหมือนกันที่บางทีเนี่ยดีแต่พูดคือพูดดีเนี่ยแต่ว่าพูดอย่างเดียวคือไม่ทำ ไอ้ไอ้สำนวนที่เขาบอกว่าดีแต่พูดเนี่ยพูดดีจริง แต่ดีแต่พูดเท่านั้น <laughs> เออแต่พอเวลาอะไรอ่ะ บอกให้เออบางทีมาช่วยกันอย่างนั้นนะอันนี้งี้นะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> อย่างเงี้ยเงี้ยดีแต่พูดหรือโอ้โหมาบอกเราจังเลยนะ อะไรนะเออ เหล้ามันไม่ดีสูบบุหรี่ไม่ดี โอ้มาสอนใหญ่เลย กินเนื้อสัตว์ก็ไม่ดี แต่ปรากฏว่าตัวเอง ยังทำอยู่ คืออย่างเงี้ยก็ดีแต่พูด คือพูดน่ะดีแต่ว่าไม่ได้ทำดีด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยคบคนเนี่ยเราต้องคบคบคนที่ ไม่ใช่ดีแต่พูดเท่านั้น เขาจะต้องทำดีได้ด้วยจริงๆเลยแต่นี้พูดอย่างนี้เนี่ยว่าเออเราจะต้องเหมือนกับแสวงหา คนที่เป็นอย่างนั้น แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่ไปมัวแสวงหาคนที่จะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ตัวเราเองเนี่ย จะต้องทำให้เราเนี่ยแหละ เป็นคนอย่างนั้น คือเราเองเนี่ยก็อย่าดีแต่พูด บางทีจะแนะนำจะบอกกล่าวจะช่วยเหลืออะไรใครก็ต้องให้มันจริงๆไม่ใช่เพียงแค่ว่า ว่าอะไรอะไรก็บอกบอกไปเถอะ ให้มันเหมือนกับอะไรอ่ะให้มันพ้นพ้นไป จริงๆแค่นั้นน่ะจริงๆเราก็ไม่อยากยุ่งไม่อยากช่วยไม่อยากไปทำอะไรด้วยอ่ะ เออ แต่พูดง่ายๆว่าบางทีเดี๋ยวก็รักหน้าตัวเองหรือไม่เดี๋ยวก็เสียชื่อหรือไม่ก็เดี๋ยวเขา เขาเกลียด เขาไม่เคารพนับถือ เราก็เลยพูดดีๆไว้ก่อนพูดพูดไปอย่างนั้นน่ะ แต่แต่จริงๆเราไม่คิดจะทำอย่างนั้นหรือไม่คิดจะเป็นอย่างนั้นด้วย นะเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ย จะต้องทำให้ได้ก่อน พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า พูดอย่างใด ทำอย่างนั้น อ่าหรือถ้าทำอย่างไงได้มาก็ต้องพูดอย่างนั้น นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือข้อที่หนึ่งของคบสัตบุรุษ ส่วนข้อที่สอง นะมีพูดถึงว่าจงคบ เมื่อกี้นี้บุคคลนะตัวตนบุคคลแต่นี้พูดเป็นนามธรรมว่า จงคบความผ่องแผ้ว คือ ขันติ อ้าว ทำไมอ่ะจงคบความผ่องแผ้ว ไอ้จริงๆก็อยากคบอยู่ละไอ้ความผ่องแผ้วเนี่ย <laughs> ผ่องแผ้วคืออะไร ความสดชื่นเนอะความแจ่มใสความเบิกบาน ใช่ไหมจงคบแต่พูดแปลกๆแฮะ <laughs> สำนวนพระไตรปิฎกเนี่ย เอ๊จงคบความผ่องแผ้ว แต่จะคบความผ่องแผ้วได้นี่ต้องยังไง ต้องมีขันติ <laughs> ต้องมีความอดทนอดกลั้นเพราะนั้นพูดง่ายๆนะ ใครอยากจะมีความอดทนอดกลั้นได้เนี่ยต้องมี ต้องมี ต้องมีขันติ ถ้าใครไม่มีขันติใครไม่มี ความอดทนอดกลั้น นะใครเนี่ย ขันแตกบ่อยๆขันตกบ่อยๆ <laughs> เออใครขันแตกใครขันตก บ่อยๆอ่ะมันจะไปผ่องแผ้วอะไร นะบางคนก็บอกจิตตกจิตตกไม่ใช่ขันตกนะจิตตก จิตตกอารมณ์บูด <laughs> อารมณ์บูดหน้าก็บูดตาม มันไม่ผ่องแผ้วแล้ว เนี่ยตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้ประโยคเดียว ก็เท่ากับบอกให้เรารู้ว่า ใครเนี่ยอยากจะสดชื่นอยากจะแจ่มใสอยากเป็นคนที่ นะไม่น่านิ่วคิ้วขมวด ต้องเป็นคนที่ขันติแต่ตอนนี้ต้องเข้าใจคำว่าขันติอีกว่าขันติอย่างของพระพุทธเจ้าเรามาพูดบ่อยว่าไม่ใช่เก็บกด ใครเนี่ยไปไปอดทนนะขันติแปลว่าอดทนใช่ไหม ใครไปเออดทนแบบเก็บกดเนี่ยนะ นั่นแหละ ไม่ตกก็แตก <laughs> มันมีอยู่สองอย่าง นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ อดทนอย่างของ ของพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะซึ่งเป็นบารมี ขันติบารมีเนี่ย โอ้โหบารมีบารมีนี่ดีหรือว่าไม่ดี บารมีนี่ดีนะเป็นกุศลนะ จะต้องสั่งสมเลยจะต้องพยายามสร้างด้วยเพื่อที่ให้พูดง่ายๆว่า เพื่อที่ให้เราเนี่ยพัฒนาหรือเจริญขึ้น บางทีบอกโอ้โหคนนี้มากบารมี หมายความว่าคนนี้เป็นไง โอ้โหสะสมเออสะสมทำดีอะไรไว้จนมาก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 เขาก็เรียกว่าบารมี อ่าหรือว่าผู้มีบารมีหมายความว่าไง ฮะ หมายความว่าเป็นคนยังไง ผู้มีบารมี อ๋อบางทีเขาก็ อะไรอ่ะ มีฐานะสูงมีอะไรขึ้นไปใช่ไหม ซึ่งถ้าทางธรรมเนี่ยไม่ใช่ เป็นนายพันเป็นนายพลนะอันนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้มากบารมีหรือมีบารมี บารมีในทางธรรมนี่คือผู้ที่อะไร เออผู้ที่มีจิตใจสูง ผู้ที่พูดง่ายใจสูงจะเป็นยังไงอ่ะ ใจอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสามมีจิตใจสูง เออใจไม่อยู่ที่พื้น <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า ใจสูงก็ใจเจนใจดีใจอะไร นั่นแหละ เออใจมีขันติใจผ่องแผ้วใจอะไรพวกนี้ เออไม่คิดร้ายใครมีเมตตามีอะไรพวกนี้นะอ้าว เพราะจะให้เห็นได้เลยตอนนี้ อดทนอย่างของพุทธเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย จะมี อะไรอ่ะ จะต้องมีปิติมีความยินดีมีความสุขมีอะไรอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอดทนไปนะ อดทนแบบยิ่งอดทนยิ่งอดทนนะก็ยิ่งทุกข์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  ไปไม่รอด แล้วทำไมถึงทุกข์คราวนี้ จะต้องถามว่าคนนั้นอดทนแล้วทำไมถึงทุกข์ไปเรื่อยยิ่งยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะ สภาวะจิตคนนั้นน่ะที่เราใช้สำนวนว่าเก็บกดอ่ะคือ ตอนที่เขาเขาบอกว่าเขาพยายาม อะไรอดทนกล้ำกลืนเนี่ยนะ จิตเนี่ยเขาคิดแต่ไม่ดี จิตเนี่ยเขาคิดแต่แง่ลบ เอาบางทีเนี่ยเจอหน้าคนที่เราไม่ชอบใจ ใช่ไหมเราก็รู้ว่าเออไปโกรธเขาไปเกลียดเขา มันไม่ดี หรือว่าจะไปด่าว่าไปทำร้ายเขามันไม่ดี เพราะฉะนั้นเจอหน้าเขาปั๊บ เราก็พยายามนะกัดฟันเลยนะ พยายามแบบว่าเออ อย่าไปอะไรนะ อย่าไปมองหน้าอย่าไป อะไรอ่ะดูเขาเออเดี๋ยวมันอดอดใจไม่ได้ ใช่ไหม แต่ในขณะที่บางทีเดินสวนกันเนี่ยเราก็ไม่มองหน้าเขาแล้วนะ เดินสวนกันเนี่ยเอาก้มหน้าก้มตามองพื้นเดินไปนะ แต่ในขณะที่เดินไปเนี่ย บางทีมันคิด มันคิดขึ้นมาแล้ว เออมันคิด แหม เมื่อวานนี้โอ้โห เล่นแล้วหนักเลยนะ คือบางทีมันคิดนะ ไอ้เดินสวนกันเนี่ย ภาพจริงๆเนี่ยภาพจริงๆเนี่ยต่างคนต่างเดินสวนกันนะ แต่บางทีในใจเราเนี่ยนะมันอาจจะมีมือเหมือนกับเงานะเหมือนเงาเนี่ย เบิร์ดหัวมันทักทีนึง อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นรูปจิตในความคิดเนี่ย แบบมันคิดแง่ลบไงมันคิดแง่ร้ายกับเขาหรือบางทีก็นึกเดินสวนกันเนี่ยนะอุตส่าห์นะอดทนได้นะที่จะไม่ด่าเขาไม่ว่าเขาแต่ไอ้สวนกันเนี่ยบางทีมันด่าเขาอยู่ในใจ ด่าเขาอยู่ในใจ หรือบางทียังไปคิดไอ้ที่เรายังเจ็บใจอยู่อะ แหม เมื่อวานทำเราเจ็บน่าดูเลย ก็เดินสวนกันอยู่นั่นอะจนบางทีเนี่ยก็ผ่านกันไปแล้วนะแต่จิตเนี่ยมันยังคิดไม่ดีอยู่เลย อันนี้แหละที่เรียกว่าเก็บกด มันอดทนมันอดทนแต่ภายนอก อุตส่าห์อดทนกายกรรมได้ไม่ไม่ไม่ไปทำอะไรเขา อุตส่าห์อดทนปากได้ ไม่ไปด่าว่าเขาแต่ใจมัน อดไม่ถึงใจ ใจมันยังคิดไม่ดีอยู่เพราะฉะนั้นใครที่อดทนด้วยกายกรรม อ้าวดีขึ้นมาขนาดนึงอดทนด้วยวจีกรรมดีขึ้นมาอีกขนาดนึงแต่ปรากฏว่า ใจยังอดไม่ได้ใจยังไม่ดีอยู่ยังเป็นอกุศลจิตอยู่ ใจยังคิดเบียดเบียนเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเสร็จเลยคราวนี้ เก็บกด แล้วเก็บกดเนี่ยมันก็ สั่งสมแล้วคราวนี้ สั่งสมอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเป็นบารมีแล้วเขาเรียกเป็นอะไร สั่งสมอย่างนี้กลายเป็นอะไร เออสะสมมากๆเขากลายเป็นสันดานไปเลย มากเข้ามากเข้าเป็นสันดาน เพราะฉะนั้น ต้องระวัง เพราะหลายคนที่บางทีไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยพอปรากฏว่า ก็พยายามนะไปอดทนอดทน บางทีก็พยายามระลึกถึงศีล แต่จิตมันอดไม่ได้มันจะไปคิดแง่ลบแง่ร้าย เวลามันมีเหตุผลอะไรขึ้นมาก็คิดแต่เหตุผลในแง่ไม่ดีของเขาอะ ก็ถูกต้องด้วยนะว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นจริงๆ แต่เราก็คิดอย่างไม่ดีอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตราบใดเนี่ยที่เราเนี่ยจิตเราคิดไม่ดีคิดไม่ดีกับใครก็ตาม จะไม่ว่าจะเป็นกามเป็นพยาบาทหรือว่าเป็นมานะก็ตาม มันก็สั่งสมไปเรื่อยสั่งสมไปเรื่อยเพราะฉะนั้น ไม่นานหรอกพอมันสะสมมามากพอ คราวนี้ไอ้ที่เราอดทน กายกรรมไม่ได้อดทนวจีกรรมไว้ได้เนี่ยคราวนี้ก็หลุดละ จะยั้งไม่อยู่แล้วเพราะพอมันมากพอใช่ไหมมันจะกระชอกออกมา ก่อนอื่นมันจะกระชอกออกมาทางปาก อ๋อเพราะคุณอดทนมากๆเขามันอ้วกมันล้น มันจะออกมา มันก็อาจจะเริ่มแล้วคราวนี้โอ้โหคำพูดหรืออะไรอะเริ่มซัดใส่เขาละคราวนี้ แล้วพอคำพูดนี่คุณชักยั้งไม่อยู่ อ่ะคือคือคำพูดนี่อาจจะหลุดนะแต่กายกรรมยังไม่หลุด อ่ะกายกรรมยัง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 มีสติ ยังมีกำลังพอที่จะ คุมเอาไว้ได้กันเอาไว้ได้ แต่คุมวจีกรรมไม่ได้แล้วเพราะมันเริ่มกระชอกมาทางปากแล้ว ถ้าสมมุติว่า คุณยังไม่ได้สติอีก คุณยังเก็บกดต่ออีกนะ เพราะกายกรรมวจีกรรมเป็นผลจากจิตทั้งนั้น จิตเป็นตัว สั่งงานออกมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคราวนี้คุณยังไม่ยั้งอีกคุณยังเก็บกดต่อคำว่าเก็บกดต่อก็คือคิดแง่ร้ายไปเรื่อยคิดแง่ร้ายไปเรื่อยทุกวินาทีทุกวันก็คิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อย ในที่สุดคราวนี้ จากปากแล้วก็จะไปมือเท้าละคราวนี้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ได้เลยว่าว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมของชาวพุทธแล้วเนี่ย ขันติต้องเป็นขันติบารมี เพราะในขณะที่เราเนี่ยพยายามอดทนแล้วกายกรรมก็อดทนแล้ววจีกรรมก็พยายามอดทนแล้วไม่ไปด่าไม่ไป ว่าเขาแล้ว ใจเนี่ยก็ต้องพยายามเลย พยายามคิด แง่บวก ออกมาให้ได้ จะแง่บวกแบบไหนก็แล้วแต่คุณแหละ จะแง่บวก บวกในแง่ที่อะไรอ่ะสร้างกุศลให้ตัวเองก็ได้บางทีไอ้คนนั้นมันเลวจริงๆอะนะ คือคนนั้นมันเลวจริงๆอะพยายามจะคิดยังไงไม่หมายหามุมมันไม่ออกสักมุมนึง มามันมันหาเหลี่ยมมันไม่เจอเลยอ่ะ ก็เลยแหมไม่รู้จะเอามุมไหน ที่จะหาดีมาได้ เอาถ้าอย่างนั้นยังไม่ต้องคิดถึงเขา คิดถึงตัวเราเองเนี่ยแหละ ว่าเออถ้าเราไม่ต้องเก็บกดใช่ไหม เราคิดในแง่ดีขึ้นมาได้จิตใจเราก็ดีขึ้น เมื่อจิตใจเราดีขึ้นเป็นไง เราก็ผ่องใสเองอะแล้วก็ผ่องแผ้วเองอะแหละ หรือ ยิ่งจิตใจเราดีเออไอ้จิตใจดีเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ ไอ้ที่ไม่ดีอยู่เนี่ยมันจะได้ลดมันจะได้ล้างกันลงไป มันก็เหมือนเอาอะไรอ่ะเอาของดีมาไล่ของเสียออกไป มันก็จะช่วยทำให้จิตใจเราเนี่ยขาวสะอาดขึ้น ใจเราผ่องแผ้วขึ้น เนี่ยก็คิด เข้าที่ตัวเราก็ได้ คิดแง่ดีเนี่ยแหละให้กับตัวเรา ระวังนะพอเวลาคิดถึงตัวเราเนี่ยบางที มันเป็นการเก็บกดเหมือนกัน คิดยังไงเวลาคิดเก็บกดให้กับตัวเอง เนี่ยกรณีนี้แหละ อย่างเช่นคิดว่า เฮ้ยไอเรายอมมันเนี่ยเดี๋ยวมัน ยิ่งเอาใหญ่เลย <laughs> ขืนขืนยอมมันอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันยิ่งเอาใหญ่เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจะเก็บกด <laughs> นี่ไม่ได้คิดถึงเขาอะแต่จริงๆมันคิดถึงตัวเรานะว่าเราไปยอมอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวมันยิ่งได้ใจ เออ เพราะฉะนั้นแล้วคิดอย่างเงี้ย นี่แหละนี่ก็คือสภาวะเก็บกดเพราะฉะนั้นใครคิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ยอมไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นถึงบอกไม่ใช่เลยอย่างนี้พลาดอีกแล้ว มันจะต้องหัดต้องหัดคิดให้เป็นให้ได้ต้องคิดให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้ได้ ถ้าตราบใดคิดไม่เป็นสัมมาทิฏฐิคุณแก้จิตตัวเองไม่ได้